ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
จริงๆแล้วหนูเป็นคนที่เสียงน่ารักมากเลยนะเขาก็มีในเรื่องของเสียงนะที่เป็นอาวุธของเขานะครับ
มาฟังคุณอ๊อฟดาวของเรากับใจสั่งมาครับ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียวอาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจ สั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนักแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ โอ้
คอมเมนต์ดิคอมเมนต์
ฮะ
คอมเมนต์ดิ
มาเต็มไง ใจ สั่งมาจ้า
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจ สั่งมา
ล้วงเก่งมาก
อ๋อ ที่ชอบตอนที่มันล้วงเก่งนะ
ล้วงดีมากเลยล้วงลึกเข้าไปว่า ล้วงแบบ
เราเห็นในแววตาของออฟนะครับว่ามันส่งมาจริงๆแล้วมันร้องมามันเหมือนมั่นใจมาก
มั่นใจมาก
เพลงนี้นะฮะตั้งแต่เขาขึ้นมา
ไม่มีแววตาของความกังวลหรือประหม่าหรือว่ากลัวแพ้อะไรไม่มีเลยนะเหมือนกับว่าเฮ้ยง่ายมากงานนี้ชนะแน่ๆ
ก็นี่ไงก็มันร้องเหมือนกับว่าร้องเล่นแล้วอ่ะ
มันมีตอนท้ายๆก็คือออฟแบบสบายๆไปแล้ว
ปกติออฟมันจะต้อง
อะไร
ขาดแบบเอาชนะให้ขาด
งั้นผมขอแก้ตัวได้ไหมฮะ และสุดท้ายที่ไหนหัวใจและสุดท้ายที่ไหนหัวใจ
มือเดียววิดพื้นมือเดียวพอ
เดี๋ยว
ลง
แข็งแรงมันวิดพื้นมือเดียว
พื้นมือเดียวมันต้องลงน้ำอะไรนี้
ทำได้เหรอทำได้เหรอ ทำได้เหรอวิดพื้นมือเดียวทำได้เหรอ
ไอ้นี่ว่ะอันนี้มันไปแล้ว3 ทีใช่ไหม
ครับผม
ไปแล้ว3 ทีอ่ะยืดแขนใหม่แล้วลุงก็อายุมากกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ ใครชนะดีกว่าทำพร้อมกันอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนข้างหรือเปล่าครับ ข้างเดิมเหรอครับ
จะข้างไหนมันข้างได้ข้างเดียวอยู่แล้วล่ะ
เขาได้สองข้าง
ฮะ
เขาวิดพื้นมือเดียวเนี่ยได้สองข้าง
เหรอทำไมได้ข้างเดียววะทำไมได้ข้างเดียววะ
เมื่อกี้ผมวิดข้างซ้าย
เอางั้นไว้วันอื่นก็แล้วกันเพราะว่าวันนี้ไปวิทย์ไปแล้วเดี๋ยวจะแพ้
หมดแรงเดี๋ยวหมดแรง
เดี๋ยวหมดแรง
ไม่มีอะไรดีครับวันนี้ผมชอบนะ
ใช่ใช่พวกเราชอบ
เป็นเวอร์ชันเขาด้วย
ชอบหมดนะครับอ้าวมาครับ ตะวันมาเลย วันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับ ตะวันจะร้องถล่มดาวได้หรือไม่ได้คณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ ชูป้ายครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ต้องเสียใจ กลับไปฝึกมาอีกนะครับแล้วเจอกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณน้องตะวันมากๆ มาถึงผู้แข่งขันคนต่อไปของเราเธอไลฟ์สดขายเสื้อผ้าออนไลน์ครับ นี่ก็ขายของออนไลน์เหมือนกัน
ขายอะไรคะ
แต่อันนี้ขายของปลอมอันนี้มันขายของปลอม
จริงของจริง
เอาของจริงเหรอลูกเหรอ
ไม่ limited
ขายดีไหมลูกขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีค่ะถ้าไลฟ์ก็คือได้ขายตลอด
อย่างนี้มีเวลาให้แฟนนะครับไปทำงานด้วยขายเสื้อผ้าด้วย
จะถามเขาว่ามีแฟนหรือยังถาม
ไม่มีถามว่าแบบ มีเวลาให้แฟนเหรอทั้งทำงานกลางคืนด้วยแล้วก็นอนเช้าอะไรอย่างนี้
แฟนเหรอคะเอาคนไหน
เอาคนไหน
ได้รับคำตอบเกินคาดเป็นไง
เนื้อเสียงคุณขาวมาก